สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เราจะมาเปิดแรนดอมกันเนาะในหัวข้อที่ว่า เค้ามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเนี่ย ตอนนี้เขามองคุณเป็นคนยังไงเนาะก่อนอื่น คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ หรือพลังงานอาจจะสลับกันได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงเนาะ ดูขำๆนะคะ เป็นความบันเทิงความสนุกสนานละกันเนาะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้เนาะ จะขอเช็คพลังงานลักษณะบุคลิกของคนคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเนาะ ว่าลักษณะของคนคนนั้นเนี่ยที่เรากำลังถามถึงเขาอยู่เนี่ย บุคลิกลักษณะเขาเป็นคนยังไงนะคะ ขอเช็ค บุคลิกลักษณะของคนที่คุณนึกถึงเนาะที่เราถามถึงกันวันนี้เนี่ยว่าบุคลิกลักษณะของเขาคนนั้นเป็นคนยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที Judgment Judgment อืม หนึ่งไม้ เจ็ดเหรียญ แปดไม้ ราชินีถือไม้ Magician The Sun Two of Cups โอ้ Queen of Cups โอ้ Tower ดูลักษณะเขานะว่าเป็นลักษณะแบบไหนยังไงเนาะ โอ้ เด็กถือดาบ ลักษณะของคนที่คุณนึกถึงนะคะ ลักษณะเขาเป็นคน อืม ค่อนข้างจะ perfect เลยนะ เป็นคนที่จริงจังนะคะ เป็นคนค่อนข้างจะเครียดหน่อย จริงจัง เอาจริง เอาจัง มีความยุติธรรม มีความเอาจริงเอาจังในการทำงานนะคะ ในการทำงานหรือทำอะไรใดๆก็ตาม จะมีทั้งความละเอียดอ่อน ความมุ่งมั่น ตั้งใจ มีการเห็นอกเห็นใจเข้าใจผู้อื่นได้ดีนะคะ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ ทำสิ่งต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆ งานหรือ ในความรับผิดชอบของเขาเนี่ย เขาก็สามารถมีภาวะของความเป็นผู้นำ แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าบ้าอำนาจนะคะ แต่มีภาวะของความเป็นผู้นำในการที่จะทำสิ่งนั้นๆ ได้อย่างมีระเบียบ ได้อย่างมีแบบแผน เก่ง เก่งเลยนะคะ ทั้งเก่ง ทั้งจริงจัง ทั้งสามารถที่จะมีความละเอียดอ่อนเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ มี passion ในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเสมอ หรือถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันหรืออะไรเงี้ย มีปัญหาเกิดขึ้นเฉพาะหน้า เขาก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ ฉลาด ฉลาดด้วยนะ ฉลาดแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วก็สามารถที่จะ เมื่อเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น เขาแก้ไขแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ดี ในขณะเดียวกัน เวลาที่เขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม เขาชัดเจนแล้วว่าเขาจะทำสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำ เป็นสิ่งที่เขาชอบ เป็นสิ่งที่เขารักนะคะ เขาก็จะรู้จักในการดูจังหวะ รอคอยจังหวะ ในการที่เมื่อเราตั้งใจทำไปแล้ว สามารถที่จะรอคอยผลของมันได้อะไม่ได้วู่วามนะคะ ไม่ได้วู่วามเนาะ เป็นคนที่มีความเวลามีความรู้สึกรัก รู้สึกชอบอะไรเงี้ย ก็จะพุ่งทะยานในความรู้สึกรักนั้นอย่างชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะคลั่งรักได้ แล้วเวลาเกิดอะไรขึ้นก็สามารถที่จะเซนซิทีฟเหงาเศร้าได้เนาะ แล้วก็เป็นค่อนข้างจะเป็นคนที่แอบ ขี้หึงขี้ระแวงด้วยนะนะคะ แอบส่องแอบมองเนาะ ถ้า ในไพ่นี้ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์เนาะ ก็ก็บอกอยู่นะคะว่าเอ่อความสัมพันธ์นี้ได้เคยมีการแยกกันแล้วก็ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ ได้มีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่ในการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ในครั้งนี้เนี่ย มันมีระยะห่างเกิดขึ้นนะคะ ก็ ก็เป็นการกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ มีการลีลีรอรอดูท่าทีดูจังหวะดูอะไรกันอยู่ ถึงแม้จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า เอ่อ พุ่งได้พุ่งทะยานขนาดนั้นนะคะ ก็คือโอเคกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ แต่ก็ยังดูดูท่าทีกันอยู่ ชะลอชะลอไม่ถึงกับพุ่งทะยาน แต่มีการสื่อสารกันดีนะคะ มีการสื่อสารออนไลน์ น่าจะเป็นหลักก็คือการสื่อสารทางออนไลน์นะคะ ก็จะมีทั้ง ความสุขความเศร้าอยู่ในนี้ในการสื่อสารนะคะ ก็คือมันจะมีความเศร้ากับอดีตกับความที่ไม่ได้ดั่งใจเนาะ แต่ก็มีความสุขอยู่ในนี้ก็ก็ยังรู้สึกรักกันอยู่นะคะ แต่ก็ยังแอบแอบระแวงแอบแอบหวงหวงกันอยู่ แอบแอบไม่ค่อยไว้วางใจกันอยู่นิดหน่อย คล้ายๆกับว่ากลับมาเริ่มต้นกันเหมือนก็จริง แต่ก็ยังดูดูท่าทีอยู่ไม่ได้วางใจสมุด ทีเดียวนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของเอ่อคนที่คุณนึกถึงเนาะที่พูดไปในเบื้องต้นนะคะ เพียงแต่ว่าในไพ่ก็อาจจะบอกเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนิดหน่อย โอเคค่ะ มาเราจะมาเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ อันนี้คือพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะนะคะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยคนคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเขามองคุณเป็นคนยังไง นะคะ เขามองคุณเป็นคนยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ห้าถ้วยมาเลย Magician เขามองคุณเป็นคนยังไง Lover Queen of Wands The Sun The World โอ้โห วาย สองถ้วย Two of Cups Hangman ความสัมพันธ์มันชะลอชะลอไปจริงๆด้วย สองดาบ แปดไม้ Wheel of Fortune The Star หกไม้ เขามองคุณเป็นคนยังไง ขอขยายห้าถ้วย เจ็ดดาบ ขอขยาย Wheel of Fortune แปดดาบ ขอขยาย Wheel of Fortune อีกไป สามไม้ โอ้ เดวิลก็มา นั่นนะ ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันเนาะ อาจจะมีการชะลอชะลอกันในความสัมพันธ์สัมพันธ์บ้าง แต่มันก็ยังมีความหวังอยู่ในนี้นะคะ เออมีอาจจะมีระยะห่างมานิดนึง มีการลดสถานะความสำคัญลงไปบ้างเนาะ เขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณว่า เวลาคุณ ตัดสินใจอะไรลงไปเนี่ย เวลาตัดสินใจอะไรลงไปแล้วเนี่ย คุณก็ จะแอบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แอบเป็นห่วง แอบกังวล แอบ ไม่ไม่ไม่ไว้วางใจ ในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจ ทั้งๆที่ คุณเน่ะเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนฉลาด ฉลาดเลยนะคะ ฉลาด แล้วก็มีการสื่อสารที่ดี นะคะ ในในใน ในมุมมองของเขาที่เขามองคุณเนี่ย เวลาคุณคิดจะต้องตัดสินใจทำอะไรใดๆที่แบบว่าโอเคตัดสินใจละนะคะ แต่คุณจะไม่ไว้วางใจในเรื่องนั้นๆซะเลยทีเดียวนะคะ คุณจะมีข้อที่ แอบให้คิดอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น ถ้ามันเป็นอย่างนี้ แอบกังวล แอบระแวงนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนฉลาด บางทีเขามองด้วยซ้ำไปว่า บางทีคุณออกจะ ฉลาดแกมโกงนิดๆนะคะ แต่เขามองคุณเป็นคนฉลาดแน่ๆนะ คุณจะไม่ใช่ว่าโอเคฉันตัดสินใจทำนี้แล้ว แล้วคุณก็จะวางใจไปเลยว่าโอ้มันได้แน่นอนมันไม่ไม่คุณจะแอบแบบอืมแล้วถ้ามันอย่างนั้น แล้วถ้ามันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะ จะแต่ก็เป็นคนที่ฉลาดนะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดในการสื่อสารนะคะ ขณะเดียวกันเป็นคนน่ารักค่ะ ในมุมมองเขานะ คุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ารัก เป็นคน in love แต่บางทีก็ อาจจะมีอารมณ์สวิงสวิงบ้าง ขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะคะ บางทีก็ อยู่ดีๆก็ เงียบไปเฉยๆก็มี บางทีก็ทำตัวน่ารัก พูดคุย หยอกล้อ อ้อล้อ สนุกสนาน มีความสุข happy in love แต่บางทีบทคุณจะแบบ ไม่อยากไม่อยากคุยอ่ะ ไม่เอาละ ก็ ก็ไม่คุย ไม่อะไรเฉย ห่างไปเฉยเลย นะคะ ห่างไปเฉยเลย เนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขามองคุณนะ อืม ที่จริง ไม่ว่าจะบอกว่าเขาก็แอบมองคุณ คุณแอบเจ้าเล่ห์อ่ะ คือ คือเขาไม่ได้มองคุณถึงขั้นที่ว่า โอ้โห เป็นคนเจ้าเล่ห์เลยนะคะ แต่เขามองโอเค คุณเป็นคนฉลาดแหละ แล้วเวลาคุณตัดสินใจทำอะไรอ่ะ คุณมักจะมี เอ่อ ข้อ ข้อที่คุณแอบระแวดระวัง หนึ่ง สอง สาม หรือว่าในสิ่งที่คุณตัดสินใจทำอ่ะ คุณจะซ่อนเจตนาอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นนะคะ สิ่งที่แสดงออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดทีเดียวในสิ่งที่คุณคิด มันจะมี มันจะมีความคิดอะไรบางอย่างแฝงอยู่ในนั้น อาจจะเป็นเรื่องของความกังวล อาจจะเป็นเรื่องของแผนสองแผนสาม อาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณแอบซ่อนนัยยะบางอย่าง ในการตัดสินใจในการแสดงออกเนาะ เขาก็เลยอาจจะมีนิดๆว่าแอบคิดว่าบาง บางทีก็เหมือนอารมณ์เหมือนคุณเจ้าเล่ห์หน่อยๆเนาะ คือความเจ้าเล่ห์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคิดร้ายนะคะ แต่มันเป็นลักษณะของ เอ่อ คุณไม่ได้ ให้เขารู้เจตนาของคุณทั้งหมด ในการที่คุณตัดสินใจทำอะไร หรือตัวคุณเองนั่นแหละ เวลาตัดสินใจทำอะไร ก็จะไม่ไว้วางใจตัวเองด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ ที่ฉันตัดสินใจไปเนี่ย มัน มันโอเคที่สุดจริงไหม นะคะ ก็ไม่ไว้วางใจมันเท่าไหร่ บางครั้งเขาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่คุณแสดง เอ่อ สิ่งที่คุณตัดสินใจทำ สิ่งที่คุณแสดงออกมาเนี่ย มันซ่อนนัยยะอะไรในนั้นหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนน่ารัก มันเป็น Major Arcana สองใบอะค่ะ ก็คือ Magician อะแล้วก็ <laughs> แต่เพียงแต่ว่ามันขยายอันนั้นด้วยเจ็ดดาบเนาะ แล้วก็ เอ่อ Lover อย่างเงี้ย เออ มันก็เป็น มันก็เป็นไพ่ Major Arcana เนาะ feeling เขาเขามองคุณดีในในเชิงของการที่ฉลาดแล้วก็น่ารักมากกว่า แต่เขาแอบแอบแอบระแวงคุณนิดๆอะว่าแบบ เอ๊ะ คุณซ่อนนัยยะอะไรหรือเปล่านิดๆในนี้เนาะ แต่เขาก็มองคุณน่ารักแหละ น่ารัก แต่บางทีก็แอบอารมณ์แปรปรวนนิดนึงนะ สวิงขึ้นสวิงลงบทจะไม่อยากคุยไม่สนใจก็ไม่คุยเฉยเลยนะคะ อันนี้คือเขามองคุณเป็นคนอย่างนั้นนะคะ